เจสวัสดีค่ะจ้าเจสวัสดีค่ะเมื่อคืนไปไหนกันมาสองสาวเจเห็นด้วยเหรอคะเห็นสิไม่ชวนเลยนะรอบหน้านะเจนุอ่อ้าฉันว่ากันแดดตัวนี้ใช้ดีมากเลยนะที่เจเอามาเพราะฉันใช้ดีเนี่ยกเธอคุยอะไรกันเอ้ามะเมียวคุยเรื่องกันแดดหยุดฉันไม่เชื่อเจค่ะ อ้๊มกับชั่วพูอะค่ะชอบคุยกันเวลาทํางานก็คุยกันปกปติก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรนี่เราหนูได้ยินเขานินทาเจด้วยนะคะเหรอได้ยินว่าอะไรพอพูดให้เจ้ว่าเจ้ขี้บน่นขี้จุกจิกเงินเดือนก็ไม่เพิ่มให้สักทีแล้วเขาก็ยังพูดอีกด้วยนะคะว่าเขาจะหางานใหม่กันอ้๊ชมพู่อะไรฉันได้ยินเจ้คุยโทรศัพท์ว่าเจ้จะลดธนาักานฮะ จริงเหรอพวกเธอสองคนเตรียมหางานใหม่บ้างก็ดีนะเผื่อโดนไล่ออกจะได้มีงานรองรับอ้ําชมพู่คะพี่เห็นร้านอื่นเขาจัดโบเคิมตัวนี้น่าสนใจนะเราลองมาจัดโบกันไหมน่าลงนะคะเจ๊เนี่ยค่ะเจ๊ลูกค้ามาถามหาตัวนี้เยอะมากเลยเออเนาะคุยอะไรกันคุยเรื่องที่เราพูดหรือเปล่าทําไงดีเขาจะพูดเรื่องเราไหมหรือว่าเขาพูดเรื่องอะไรกันต้องพูดเรื่องเราแน่ๆน่ อ้ำชมพู่เมื่อวานเจ้คุยอะไรกับพวกเธอเจ้จะให้จัดโปรตัวนี้ไงฉันไม่เชื่อเอ้าแล้วเธอคิดว่าเจ้พูดอะไรพวกเธอนินทาฉันเอาเรื่องฉันไปฟ้องเจ้ใช่ไหมเพราะฉันไม่ได้พูดถึงเธอเลยนะเธอเป็นอะไรมะ่เมี่ยวเจ้คะหนูมีความจริงจะบอกเจ้คะเรื่องอะไรรู้อยากเตือนเจ้เพราะหนูวางดีกับเจ้นะคะไม่อยากให้เจ้เลี้ยงงูพิษไว้ในบ้านง,งูพิษ ใช่ค่ะอ้ํากับชมพู่มันไม่ได้ดีอย่างที่เจคิตนะคะรับหลังมันนินทาเจงานก็ไม่ค่อยทําแถมพวกมันยังรวมหัวกันนินทาหนูอีกด้วยนะคะชมพู่ฉันมีความจริงจะบอกเธอความจริงอะไรเหรอมะเมียวเมืเอ่อคืนเจโทรไปคุยกับฉันเจบอกว่าคุ้มใจมากเจเป็นอะไรเจบอกว่าไม่รู้จะทํายังไงเจไม่อยากจ้างเธอแล้วฮะ เจ้ Jay, บ่นให้ฉันฟังว่าเธอน่ะทำงานไม่ดีทำงานไม่เรียบร้อยพี่เจให้เธอทำงานอยู่ทุกวันเนี่ยเพราะว่าเจสงสารเธอนะไม่กล้าไล่เธอออกเจคะหนูว่าจะลาออกละค่ะฮะ huh? ลาออกพอดีพ่อไม่สบายนะคะ่ะก็เลยว่าจะกลับไปดูแลพ่อออา ถ้าลาออกแล้วพ่อยิ่งป่วยด้วยแล้วจะเอาเงินที่ไหนใช้หนูก็พอมีเงินเก็บอยู่บ้างอะค่ะไม่ต้องลาออกหรอกเลิกง,งานก็กลับไปดูแลพ่อหรือวันหยุดก็กลับไปดูแลพ่อก็ได้หนูเกรงใจเจ๊ค่ะต้องหยุดงานหน่อยเดี๋ยวก็ต้องพาพ่อไปหาหมออีกถ้าพร้อมยังไงเดี๋ยวกลับมาทำนะคะอ้ามตอนเที่ยงกินอะไรดีหนูไม่ค่อยหิวอ่ะพี่พีคหนูคิดถึงพี่ชมพู่เอานาเดี๋ยวเรื่องที่บ้านเขาลงตัวเขากลับมาทำงานกับเราเองแหละ งั้นไปกินก๋วยเตี๋ยวกันนะอยากซุดร้อนๆได้ค่ะพี่พีคพี่พีควันนี้ไม่ต้องซื้อข้าวนะหนูทํามาเผื่อเยอะเลยเออพี่นัดกับอ้ําว่าจะไปกินก๋วยเตี๋ยวค่ะอุ้ยหนูทํามาเยอะจะไปซื้อทําไมประหยัดตังค์พี่ไม่เป็นไรพี่เกรงใจพี่จะไปกินก๋วยเตี๋ยวกับอ้ําไม่ต้องเกรงใจหรอกพี่ก็เหมือนพี่หนูคนหนึ่งนะไปกินด้วยกันนะอืมก็ได้ก็ได้ อ้ําไอคิดจะทํางานอยู่ที่นี่ไปอีกนานแค่ไหนอะ่ะฉันก็ทําไปเรื่อย,อยหละฉันอยู่ที่นี่ก็สบายใจดีไม่ได้อยากหางานใหม่เออแต่ว่าอายุเธอแค่เนี้ยอนาคตยังอีกไกลนะทําไมไม่ไปหางานดีๆเงินเดือนเยอะๆทําล่ะเธอจะอยู่กับเจก็ได้แค่นี้นะเธอจะจมปากอยู่แค่นี้หรอฉันก็ว่าจะออกสิ้นเดือนนี้แล้วออกพร้อมกันไหมจะดีหรอดีสิเพื่ออนาคตของเราเพื่อตัวเราเอง ฉันจะต้องเป็นลูกรักของเจ้คนเดียวเจ้คะเดี๋ยวล็อกนี้นุจะจัดใหม่เลยนะคะอันนี้ล็อกอ้ำเดี๋ยวให้อ้ทำทําเจ้คะหนูได้ยินว่าอ้ำจะลาออกนะคะอ้ำพูดหรอใช่คะ่ะอ้ำบอกว่าที่นี่งานเยอะเงินเดือนก็น้อยอ้ำก็เลยอยากไปหางานที่ใหม่เธอเร็วๆเอาซื้อตามนี้นะอย่างละอันทำได้นะคะ อันไหนล่ะมีตั้งหลายแบบแล้วจะเอาแบบใดเนี่ยไม่ใช่อันนี้ก็บอกว่าอันมีปีกแล้วมีปีกยังไงนะก็บอกงให้ามเจะของร้างเขาไงทําไมไม่ถามล่ะก็ไม่กล้าถามเนะาะไอเขาเธอก็เป็นอย่างนี้แหละไม่เคยได้เรื่องเลยสักอย่างซื้ออะไรก็ไม่เคยจะถูกใจไม่รู้เรื่องพูดอะไรก็มีแต่ยิ้มถ้ามีแฟนแล้วเป็นอย่างนี้ยฉันอยู่คนเดียวดีกว่าเฮ้ยเอาจะไปไหนล่ะฉันจะเดินกลับ เขาทำไมเดินกลับอะสงไยอยากออกกำลังกายถ้าจงมาทำไมเนี่ยก็เห็นเธออยากเดินก็ทำยังไงเลยโอ้ยมามีอยู่อยากได้กิี๊ดอยากได้ลงพื้นเลืเอยลูกลูกสาวมหมืนนี้อยากได้อะไรนะเลือยได้เลยนะจ๊ะลงพื้นอยู่ตัวนี้ดังมากเลยนะมามีมันดีจริงไหมอ่ะดีจริงค่ะมาหมีงั้นเอาลยลูกเท่าไหร่ก็เอาเลยนะโอ้ยตัวนี้ไม่แพงไม่แพง ไปยิพของคอ,งองให้ยังเอาไปบ้างไว้ปนสีพัางแม่หนูอยากได้กิบสิไม่อยากได้กีบออหยังอยเอาของเก่านอนคุนมาใส่เมื่อี้หนูขอดูครีมก่อนนะคะเอาเลยลูกแต่อย่าเอาของถูกนะเดี๋ยวมันแพ้แม่หนูอยากได้ครีมเรียกหาเบิรงอลสิีพระซ่านเป็นซ่องกันมี่บอกนมีก็เอาเคยใส่แล้วมันแพ้ไหมแม่สิม่แพ้ออหยังพอเธอ,นะอเธอนะีเนะ่ยไม่เคยส่งเงินมาให้ใส่ไม่ได้พรน้องอ้ำขุนส่งเงินมาให้จากแคนาา่นดาสิไม่อยากใส่ครีมแมันแพือเขานั่นบ่ได้ดอกพี่ตังค่ะ อันนี้แยกค่ะของน้องอ้ํเท่าไหร่ถุงนี้3,800ันแรอค่ะตังค่ะต้านิหัรสิบห้าบาทเอานะเบิงพ่ออยู่บ่เมื่อเฮงอนแลเาเงานในกระปปุกมาขึ้นเ้อะไปลูกสบู่ล้างแปรงแต่งหน้าแต่มีเงินอยู่แค่ร้อยห้าบาทแต่อันนี้มันร้อยสบห้าแม่ค้าคิดตังค่ะร้อยสิบห้าค่ะแม่ค้าคนสวยลดให้ได้ไหมคะไม่ได้คะ่ะ นะคะแม่ค้าคนน่ารักน่ารักที่สุดเลยไม่ได้ค่ะหนูไม่เคยเห็นใครสวยเท่านี้มาก่อนเลยค่ะลดไม่ได้ค่ะนะคะแม่ค้าคนสวยทั้งใจดีทั้งหน้าจะสวยจะน่ารักจะใจดีก็ลดไม่ได้ค่ะนั้นก็ไม่เอาค่ะร้านอื่นชมนิดชมหน่อยเขาก็ลดให้มุกเดิมเดิมน้องคิมที่อยู่ตรงนี้หายไปไหนย้ายไปฝั่งถนนค่ะลูกค้าเชิญทางนี้นะคะย้ายทำไมทำให้ฉันหายากวุ่นวายเสียเวลา น้องอันนี้ชั้นใหม่เลยเนี่ยทําไมมันดูไม่เหมือนเดิมอ๋อชั้นใหม่ค่ะพอดีว่าจัดร้านใหม่แล้วทาไมต้องทําให้มันสูงขนาดนี้ด้วยเนี่ยหยิบก็ยากหยิบลําบากดูสิเนี่ยต้องขออภัยด้วยนะคะอยากได้ตัวไหนเดี๋ยวหนูช่วยหยิบให้นะคะไม่ต้องเหรอกฉันหยิบได้แต่คนที่เตี้ยวกว่าฉันนะ่อาจจะหยิบไม่ได้จัดร้านไม่ดูอะไรเลยเอา้า แป้งที่ฉันเคยซื้ออยู่ตรงนี้แล้วมันหายไปไหนแป้งยี่ห้ออะไรคะฉันจำยี่ห้อไม่ได้หรอกจะซื้อประจำเลยมันวางอยู่ตรงนี้ตลับสีอะไรคะพอดีว่าจัดใหม่เดี๋ยวหนูช่วยหาค่ะจัดใหม่แล้วอะไรเนี่ยคล่องอยู่ที่เดิมไปยายมันทําไมจัดให้มันเป็นระเบียบมากขึ้นนะคะลูกค้าจะได้หยิบซื้อง่ายด้วยหยิบง่ายที่ไหนหาก็ไม่เจอลูกค้าพอจะจําสีตลับเดิมได้ไหมคะฉันบอกไปเธอก็ไม่รู้หรอกขนาดฉันเป็นคนใช้เองฉันยังหาไม่เจอเลยเนี่ยต้องขออภัยจริงๆนะคะลูกค้าเดี๋ยววันหลังลูกค้าเอาตลับเดิมมาด้วยนะคะมันจะได้หาง่ายๆอ่่ะะคตลัับเดิมมนนยูใ อารมณ์เสียไม่ซื้อละโอยเธอมาขับเปลี่ยนหน่อยขอนอนสักยิก่ก่อนมาดิฉันขับเองปะเธอไปนอนพักผ่อนให้สบายเลยปะเธอขัเบาๆหน่อยดิจะนอนก็นอนไปสิ <c oughs> เป็นไงล่ะฟีมือการขับรถของฉันถึงที่หมายก่อนเวลาโอ้วินหัวจะง่วงเธอเราไปซีวิตแป๊บหนึ่งนะโอ้ยค่อยๆซื้อยุธินมาถา่ายรูปให้ฉันหน่อยโอ้ยขอ,อนั่งพักก่อนแป๊บหนึง่งเธอขับรถยังไงให้ใหเราวินหัวจะอ้วกมากเลยอะไรฉันก็ขับดีดี แล้วเธอกินอะไรนะ่ะบว้สามรสลัศสมีแขได้กินอันนี้สดชื่นขึ้นมาหน่อยอเปรีป้ยวๆันหวาน,านส,สดชื่นขึ้นมาเลยนะซื้อมาจากซซเว่นเมื่อกี้นี้มีบัขามสามรสด้วยเธอขับรถยังไงให้เราวินหัวหอืมเป็นตสื่นมากเลยว้วเบี้ยมากไะกลับผมสื่นแล้วผมขับเองหัวหนา้า่ามากันแล้วหรอ เที่ยวง,งานวัดต่อค่ะวันนี้เป็นดีๆทั้งสองคนเลยลูกค้าชอบมากอ่ะหัวหน้าให้ติปเพิ่มขอบคุณค่ะ,คะหัวหน้าถ้ามีงานแดนเซอร์อีก๋ยวหัวหน้าติดต่อไปนะสวัสดีครับผมซึ่มิจินครับคุณเต้นสวยมากเลยนะครับไม่ทราบว่าคุณชื่ออะไรครับชื่อพอล่าค่ะพอลา่าดูท่าละขรคงรวยมากเลยวันนี้สองคนอยากได้อะไรครับเต็มที่เลยนะครับผมเลี้ยเองครับ คุณพอน่าตื่นยังนะคุณพอล่าตื่นหรือยัง,นะคอยงครับใครมาแต่เช้านี่สวัสดีครับคุณเมียคุณพอล่าอยู่ไหมครับตายแล้วคุณมิจฉ์มาอะไรตอนนี้เนี่ยฉันยังไม่ได้แต่งหน้าเลยพอล่าใครมาแต่เช้านะ่ะอย่าบอกนะว่าเขาจะมาตัดไฟบอกให้เขารอก่อนให้ฉันไปเต้นหาเงินก่อนคุณมิจฉ์อยากบอกนะว่านี่คือคุณพอล่าใช่ค่ะชินเองค่ะทำไมไม่เห็นสวย เมื่อคืนเลยอ่ะก็เมื่อคืนฉันใช้ b บีบีสองดำบีบีสองดำนามีช่วยปกปิดให้ผิวเรียบเนียนเนื้อครีมเปลี่ยนเป็นแป้งเ,เ,เนื้อแมตทันทีที่ทาคุมมันกันน้ำกันเหงื่อเขามีให้เลือกสองเบอร์เลยนะศูนย์สองในเชลโลเบสและเบอร์ศูนย์สามอัมนเบสผิวดูสวยเปย๊ะสไตล์แมตในขั้นตอนเดียว บีบีซองดำนามิซื้อที่ไหนครับซื้อได้ที่เซเว่นอีเลเนและร้านเครื่องสำอางทั่วไปค่ะคุณมิทินผมจะไปเหมามาให้คุณเยอะๆเลยเวลาอยู่กับผมคุณต้องทาบีบีซองดำนามินะทำไมล่ะคะไม่ทาไม่ได้หรอคะผมเป็นคนขวอ่อนครับตกใจง่ายมากพี่นิวพี่ดูผอมลงใช่ป่ะอืมผอมผอมผอมลงมาก ผอมลงจริงใช่ปะพี่ไม่ได้คิดไปเองใช่ปะเอลก็เอฟขาก็เล็กหน้าก็เรียวเออพี่ก็ว่าอยู่กเกงพี่หลวมพี่ก็หมายดาวิกาใครผอมกว่ากันพี่พี่ผอมกว่ามาไม่หลอกเกก็พูดเอวเอฟหน้าเลียวโอยสาวอะไรจะมาผอมอะไรคะก็เหมือนเดิมนั่นแหละ พอสอจะไม่ผอมได้ยังไงดูซินี่กานเกงฉันหลวมากเกงหัวมันยืดเธอคิดไปเองแต่ขาฉันเล็กลงนะพอสอเธอไม่เห็นหรือไงมันเท่าเดิมนั่นแหละเธอคิดไปเองอพี่นิวยังว่าฉันผอมเลยเขาชมเธอเนี่ยเขามองเธอหรือเปล่า,าฉันผอมว่าฉันผอมสิอิชาฉันหรือไงนั่นเธอกินข้าวกับอะไรนิว กินข้าวเหนียวจิ้มซอสแม็กกี้นะอร่อยจะตายประหยัดด้วยนะนีะ่ก็เห็นเธอกินซอสแม็กกี้กับไข่ต้มทั้งเดือนมันอร่อยตรงไหนก็เพรขะไข่ต้มกับซอสแม็กกี้นี่แหละพี่พรนี่ถึงมีเงินเก็บในบัญชีถึงหกหลักไงเก็บไว้เยอะเหงเงินน่ะตายไปก็เอาไปไม่ได้เลยก็จะอดกินของอร่อยือนใชนเย,ย็นมีซักผ้าดีบ่ะซื้ออะไรห่อเล็กขนาดนั้นมันใั่สะอาดด้วยหรอก็ใช้เท่ะนิดเดียวมันก็สะอาดอยู่นะแถมยังประหยัดด้วยโอ้ยอ้าวนิว นี่บอกว่าไปหาหมอมาเป็นอะไรล่ะนิวเป็นโรคกระเพาะน่ะพี่พรแล้วหมอก,ก็บอกว่าขาดสารอาหารด้วย <c oughs> ก็บอกแล้วว่าเงิน,หนให้ใช้มั่งซื้อของมีประโยชน์มาบำรุงตัวเองมั่งไม่รู้จะเก็บไปทําไมเห็นไหมหมอบอกว่าโรคเนี้ยรักษาไม่นานเดี๋ยวก็หายยังดีนะที่นิวมีเงินเก็บเอามาไว้รักษาตัวเอง โอ๊ทำไมหน้ามืดจังเลยเป็นอะไรพี่พรสึกแดงมืดเหมือมนจะเป็นลมแล้วร้อน,อน,นหนาวมาหลายวันแล้วไปหาหมอให้หมอตรวจดีกว่าไหมพี่พรหาหมอแพงจะตายพี่ไม่มีเงินหรอกนิวก็บอกแล้วว่าให้พี่พรเก็บเงินบ้างไม่ใช่มีอะไรก็ใช้หมด